แมวแมวเหมียว วันนี้พี่จีกับคุณแม่มาแมคโคร เมื่อกี้เราถ่ายแมคโครให้ดูแล้ว เราหมดไปเท่าไหร่อ่ะ3,200 บาทโถของแพงค่ะพี่น้อง
คนเขาก็ไม่รู้เขาไม่รู้ว่าจะศึกษายังไงอะไรยังไง
วันนี้เราจะมา เล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะ เราจะมาเล่าเรื่องที่เราขึ้นอะไรนะ ขึ้นทางด่วน ขึ้นทางด่วนแล้วอะไรนะป๊า แล้วเราก็ไปเผลอวิ่ง
M-Flow
M4 M4 แปลว่าอะไร
ไม่รู้
M4 แปลว่าอะไร
ไม่รู้
M4 แปลว่าอะไร เป็น
ไม่มีคำแปลหรอกนะมีทาง
ไม่มีคำแปลเหรอแต่มันเป็นทาง M4 ก็คือวิ่งก่อนแล้วค่อยมาจ่ายทีหลัง
M-Flow อืม
แล้วด้วยความที่เราไม่รู้ ไม่รู้เลย ไม่รู้เลยว่าต้องจ่ายแล้วต้อง M4 มันยังไง เอาโอเคขอโทษค่ะ เราก็เลยโดนเรียกปรับ เท่าไหร่นะ10 เท่า จาก30เราก็เลยต้องจ่าย300จาก60เราก็เลยต้องจ่าย600
ใช่
โอ้เสียค่าโง่เพราะความไม่รู้กฎหมายไป10 เท่าเป็นไง แล้วเราก็เลยได้รู้แล้วแหละว่า M4 M4 ทางด่วนก็คือ
อืม
คุณไม่ต้องจ่ายแล้วคุณก็วิ่งไปก่อน แล้วพอคุณวิ่งไปเสร็จ พอหลังจากนั้น2 วัน คุณก็มาทำการจ่ายเราต้องสมัครแอป แล้วก็จ่ายผ่านแอปใช่ไหมป๊าที่ฟังมานะ
อืม อืม
เออ หลังจากนั้น2 วัน หรือไม่เกิน7 วันเราก็มาจ่ายผ่านแอป
อืม
แต่ทีนี้เราไม่รู้กันเลย เราก็เลยโดนปรับกันไป10 เท่า แล้วเรากำลังหาวิธีการจ่ายอยู่ว่าต้องจ่ายยังไง เราต้องจ่ายเขาแหละ เมื่อเราทำผิดกฎจราจรแล้วเราก็ต้องจ่าย เราจะบอกว่าเราไม่จ่าย เราไม่รู้กฎหมาย ผมไม่จ่าย ฉันไม่จ่ายไม่ได้
ขาตั้งไม่ขึ้นนะ
เราก็ต้องจ่าย แต่ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะต้องจ่ายที่ไหน โหลดแอปมาแล้ว โหลดแอปโหลดแอปผ่านหรือยังป๊า
เรียบร้อยแล้ว
โอเค โหลดแอปผ่านเรียบร้อยแล้วต่อไปจะวิ่ง M4 <laughs> เพราะฉันรู้แล้วว่า M4 มันคืออะไร เราไม่ต้องจ่ายเสียเวลาจ่ายผ่านด่าน แต่เราวิ่งยาวเลย แล้วเราค่อยมาจ่ายทีหลังผ่านแอป
เทสลา
ต่อไปนี้ไปไหนมาไหนจะวิ่ง
ฟอร์
M4 รู้แล้วจากเดิมที่ไม่รู้ M4 ก็รู้แล้วว่า M4 คืออะไร M4 คือ โอ้ยโอ้ยจังไดเด้อเว้ยก่อนนะคะนี่เป็นทางธรรมดา โอ้ย เป็นเซตปักกองดอง
อะไรเหรอ
ถืกปรับ10เท่าเป็นจั่งใด <laughs> ม่วนกูบบ่จากที่บ่ฮู้ก็ฮู้จำขึ้นใจ <laughs> M4 เอ้ย ขึ้นไปแล้ววิ่งได้ฉิวไม่ต้องจ่าย ชิดซ้ายตลอด ตั้งแต่ขึ้นยันลง เดี๋ยวค่อยไปจ่ายทีหลัง โอ้โห ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ จ่มให้ฟังจักหน่อย